ที่อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบอ่ะคือเขามีการทิ้งลังตรงนี้นะ มันจะมีพวกลังอะไรดีมากนะแยกอะไรอย่างเงี้ย <sighs> ฉลาดไหมผมทำถ่ายลังเพื่อจะถ่ายผู้หญิงตะเกีย
คลิปนี้มีคำบรรยายไทยและอังกฤษ กดเลือกที่การตั้งค่ามุมคลิปได้เลยนะเตง
ดีจ้ะตัวเอง มีขี้ตาไหมวะเนี่ย โอเค แป๊บข้ามถนนก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าผมจะไปไหนวันนี้ คุยโทรศัพท์ตะโกนแบบเขาดูรถเขาขับรถใช่ไหมแล้วหันรถมาทางซ้ายหันหน้ามาทางซ้ายเพื่อดูรถฝั่งนี้แล้วเขาคุยโทรศัพท์โว้ตกใจนึกว่าเรียกผมคือผมจะบอกว่าวันนี้ครับผมมีเรื่องจะสารภาพว่า ไม่ใช่เรื่องสารภาพอะไรอย่างนั้นหรอกคือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ ตั้งแต่ที่ผมมาตุรกีเนี่ยนะผมอยู่ที่นี้เนี่ยนะผมมีร้านอาหารร้านหนึ่งที่ผมชอบมากๆเดี๋ยวดูอันนี้คือรถบัส เห็นไหมเป็นรถบัสนักศึกษาเต็มไปหมดเลยโอเค ผมตั้งแต่ที่ผมมาที่นี่ครับผมมีร้านอาหารหนึ่งที่ผมมักจะไปทุกวันเลยเมื่อผมมีเวลาผมจะไปกินตลอดเลย ซึ่งร้านอาหารแห่งนั้นไม่ใช่ร้านอาหารตุรกีโดยตรงนะแต่เป็นร้านอาหาร Merhaba ซึ่งร้านอาหารที่ผมจะไปเนี่ยเป็นร้านอาหารจีนของคนอุยกูร์ที่เขามาย้ายถิ่นฐานอยู่ที่ตุรกี นะซึ่งผมจะไปกินต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่ผมมาตุรกีเนี่ยผมคิดถึงอาหารไทยมากๆซึ่งร้านอาหารไทยมันไม่มี แล้วอาหารจีนมันเป็นอาหารเอเชียนะที่มันไม่ได้แตกต่างจากอะไรของประเทศไทยมากนักผมก็เคยเลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปกิน มันจะมีเมนูหนึ่งที่ผมชอบมากตั้งแต่ประเทศจีนแล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆดูซึ่งระหว่างนี้เราก็จะมาพูดคุยกันกว่าจะถึงร้านเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปบอกว่าเฮ้ย เราเจออะไรบ้างระหว่างทางที่เนี่ยนะดูดิต้นไม้โคตรสวยเลย โอ้โหดอกสวยมากอะคือแบบ ไป ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนเดี๋ยวตอนที่เราจะไปเนี่ยมันจะมีเราต้องผ่านเขาเรียกว่าหอพักหญิงด้วย <laughs> คือย่านที่นี่จะเป็นย่านบ้านคนแล้วก็เป็นย่านหอพักส่วนมหาลัยเนี่ยจะอยู่ในตัวเมือง หมาอีกแล้วผมเบื่อหมามากใครจะไปกล้าวะ ใหญ่กว่าผมอีก หมาที่นี่ใหญ่มากเลยนะ ผมเดินข้ามถนนไม่ยุ่งไม่อยากยุ่งกับมัน ดูดิตัวโอ้เห็นไหมตัวโคตรใหญ่แล้ว เห็นไหม แล้วผมไปยังไง ผมเดินทางนี้ดีกว่า ดู เฮ้ย คือผมมีวิธีอยู่พอเวลาหมาจะไล่เรานะเราห้ามหนีถ้าเราหนีมันจะไล่ให้เราทำท่า จะสู้มันให้หยุดนิ่งและทำท่าเหมือนจะก้มเอาก้อนหินอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วมันก็จะหนีแต่หมาตัวใหญ่ที่เนี่ยผมไม่รู้ต้องทำยังไงวะมันจะกลัวผมไหมวะ ถ้าเพื่อนๆดูตรงนั้นคือทะเลสาบคือสวยมากเลยดู มันเป็นทะเลสาบที่สวยมากเลยนะ เลค โอ้โหแล้วนี่ผมจะเดินไปที่นี่ครับปกติผมไม่ได้เดินอย่างนี้นะผมปั่นจักรยาน แต่ว่าไม่เป็นไรเรามาดูกัน ตรงนั้นก็ถ้าเพื่อนๆเห็นสีเขียวๆเห็นไหมเดี๋ยวผมจะยืนนี่ไม่ใช่เขียวนี้นะอีก layer หนึ่งเนี่ยเห็นไหม ตรงนั้นน่ะก็คือเขาเรียกว่าเป็นที่เขาปลูกข้าวโพด สวนข้าวโพดเยอะมากอะนะถ้าเราเอาแล้วแบบปิ้งย่างแถวนั้นเลยก็คงดีมากอะ ที่บรรยากาศบ้านคนที่นี้ มัน modern ทันสมัยล่ะ ถังขยะ Burdish เนี่ยถ้าภาษาไทยอ่ะภาษาอังกฤษอ่านว่า birder ใช่ไหม border birder อะไรเงี้ย ถ้าอาจจะตัวแต่ที่อย่าง birdish birdish bush birdish อะไรประมาณเนี้ยมีแต่เปลือกของข้าวโพด ดูเดี๋ยวภูเขาคือโคตรสวยเลยนะ ดูท้องฟ้าดิโห คือแบบฟ้ามากอะ รถที่นี้ก็จะขับเหมือนจอร์แดนนะครับ พวงมาลัยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของประเทศไทยเขาจะชิดฝั่งนี้ ถ้าของ วันนั้นผมขับจักรยานและผมเข้าผิดเลนเกือบโดนชน แต่เดี๋ยวอีกไม่นานตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สีขาวไปหมดแล้วเนื่องจากว่าหิมะ นี่คือหอพักผู้หญิง หอพักผู้หญิงคือเอาตรงๆนะ ผมไปไหนมาไหนแล้วเวลาทางกลับบ้านนะเห็นสาวสวยๆเต็มไปหมดเลย เอาจริงๆแต่สำหรับผมแล้วสวยยังไงอ่ะมันก็สู้จอร์แดนไม่ได้สำหรับผมนะคนจอร์แดนสวยกว่า แต่คนที่นี่จะแต่งตัวจะอะไรเหมือนฝรั่งคือแบบจะแซ่บเซ็กซี่กว่า คนที่นี่ครับเอาบอกว่าประชากรคนมุสลิมเนี่ยจะประมาณ 99% ที่เมืองเบอร์เดชนะ ประมาณนั้นเลยแต่ว่าคือที่นี้เขาจะแตกต่างจาก3จังหวัดหน่อยนึงคือเขาจะแต่งตัวแบบฝรั่ง หอพัก เอาเคยบอกผมว่าตอนที่เขาเดินมาตรงนี้นะแล้วก็มีหมาไล่เขาไง หมาตัวใหญ่ไล่เขาเขากระโดดไปฝั่งผู้หญิงเลยซึ่งไม่รู้เขากระโดดยังไงนะตอนนั้นจะมีกำแพงอย่างนี้หรือเปล่าแต่รู้แค่ว่าพอเขากระโดดปุ๊บมันจะมี เขาเรียกว่ามีเจ้าของมียามผู้ชายถามว่าเฮ้ยมึงมาทำอะไรฝั่งหญิงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหอพักหญิงไง แล้วก็เดี๋ยวผมค่อยอธิบายด้านหลังนี้นะ นี่นะเดี๋ยวผมค่อยอธิบายนั่นแหละยามก็ถามว่ามาทำอะไรฝั่งนี้เขาบอกว่าอ๋อพอดีว่ามาไล่อะไรอย่างนี้เขาก็อธิบายใช่กันจะบอกรถนี้นะมันเกิดขึ้นเมื่อวานที่ผมไปปีนเขาไอ้คลิปก่อนหน้านี้ตุรกีซึ่งผมออกตอนไหนเช้าผมตอนนั้นคนแถวนี้ยังไม่ตื่นเลยนะรถจอดอยู่มีคนชน ผมไม่ได้เห็นตอนที่คนชนแต่ผมเชื่อเหลือเกินว่า มันชนกลางคืนและไม่ใช่ว่าชนจากที่อื่นมาเพิ่งชนเนื่องจากว่ารถมันขยับมาอย่างนี้ ตูดรถมันขยับใกล้กับอีกรถคันหนึ่งแล้วก็มีเศษแก้วเล็กๆหล่นมาเต็มเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันไม่ใช่ ขนาดมันไม่ใช่ว่าเพิ่งไปชนที่อื่น สนามเด็กเล่น ด้วย หมาที่นี่ตัวโคตรใหญ่ใหญ่กว่าที่ไทยเราส่งตัวทองเท่าตัว โคตรใหญ่เลย แต่อันนี้ก็เป็นร้านเขาเรียกว่า ร้านขายของชำ แบรนด์นี้จะดีกว่าแบรนด์โน้เอาบอกอยู่ไม่แน่ผมอาจจะมาเจาะลึกถ่ายที่นี้ตรงๆเลยว่ามันขายอะไรบ้างจะบอกว่าของขายเยอะมาก ที่อีกสักอย่างหนึ่งที่ผมชอบอ่ะคือเขามีการทิ้งลังตรงนี้นะ มันจะมีพวกลังอะไรดีมากนะแยกอะไรอย่างเงี้ย <sighs> ฉลาดไหมผมทำถ่ายลังเพื่อจะถ่ายผู้หญิงตะเกีย ฉลาดป่ะถ้าดูดีเอากล้องถ่ายผู้หญิงเลยมันก็ดูยังไงใช่ไหม <laughs> นี่ก็คือหอพักครับหอพักหญิง ใช่ไหม เห็นไหมเขาก็กำลังขึ้นรถบัสเพื่อไปเรียนมหาลัย ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นคล้ายๆร้านกาแฟนะมันจะมีร้านกาแฟที่กลางคืนแล้ววัยรุ่นเขาจะไปนั่งอยู่ สองที่ เป็นไงเอากล้องขึ้นมาตอนผู้หญิง เป็นไงล่ะเท่ปะล่ะแต่ผมจะบอกนะเป็นร้านกาแฟเห็นไหม กลางคืนเนี่ยนักศึกษาจะเยอะมาก ขายของชำเนี่ยร้านที่เราไปอุยโก เนี่ยเห็นไหมชื่อร้าน อุยโกซอฟราซี นั่งนี่ เนี่ย ผมเอาน้ำนี้ด้วยนะ แล้วก็ ผมย้ายจากด้านนอกมานั่งด้านในเพราะว่าด้านนอกเสียงคนพูดดังมาก เสียงคนพูดดังมาก อุยกูร์เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆดูเมนูนะ มีคำว่าอุยกูซอฟราซีผมไม่รู้ซอฟราซีแปลว่าอะไรอุยกูก็คือ ที่ที่หนึ่งอะที่อยู่เขตจีนนะน่าจะประมาณนั้นนะครับ <laughs> ผมไม่ชัดเจนเรื่องประวัติศาสตร์ นี่ฮาว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา อ๋อมันจะมีเมนูหนึ่งที่ผมชอบมากผมต้องกินตลอดเลยก็คือเมนูนี้ ชอเมียนที่ประเทศจีนผมชอบผมจะสั่งอันนี้หนึ่ง แล้วก็สั่งอะไรอีกดีว่า พวกเนื้อเหรอ คือถ้าเงินปัจจุบันอ่ะหนึ่งลีราจะประมาณ 3.8 บาทนะแต่ผมขอเป็น4แล้วกันคูณ4เท่าเลยแสดงว่าเมนูนี้จะอยู่ที่100 บาทนะ25คูณ4ก็คือ100 บาทเดี๋ยวเอาเมนูอะไรอีกที่เป็นอร่อย อันนี้จะเป็นพวกผัก ผม ผักเหรอ อันนี้พวกเป็นแนวพวก เขาเรียกว่าอะไรอะซุป เป็นแนวเขาเรียกว่าอะไรวะเหยาจื้ออะนี่พวกเส้นพวกใกล้พวกก๋วยเตี๋ยวนะถ้าพูดแบบง่ายๆอะ แต่ผมจะเอาเป็นแบบนี้เส้นผัดนี้แล้วก็ผมจะเอา อะไรอีกอย่างหนึ่งดีเพราะว่ามันเยอะมากเขาให้เยอะมากผมจะสามารถกินหมดแน่นอน ผมเอาอันนี้แล้วกันเนี่ยหนึ่งนะอาหารจีนมันขาดไม่ได้เลยอันเนี้ยเดี๋ยวเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ ที่เป็นคล้ายเป็นแป้งอะแล้วก็ด้านในจะเป็นพวกไก่พวกอะไรอย่างเงี้ยไอเนี้ยขาดไม่ได้เลยต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรว่าภาษาไทยผมจำภาษาไทยไม่ได้ ขนมจีบให้อารมณ์คล้ายๆขนมจีบแต่ไม่ใช่แบบนั้นให้อารมณ์ประมาณเอาผักนี้ดีกว่านะ น่าจะอร่อย เอาตรงๆผมกินไม่หมด I wanna order this one istiyorum and istiyorum and istiyorum and tea ใช่ใช่โอเค ยอด tamam เนี่ยภาษาอาหรับแปลว่าโอเคที่จีนที่คนตุรกีก็ใช้ว่า tamam แต่ว่าสำเนียงอาจจะไม่เหมือนถ้าคนอาหรับ tamam tamam ถ้าที่นี่ tamam tamam มันจะสั้นกว่าหน่อยหนึ่งนะ Can you open this for me this Okay นี่น้ำดำลา mineral แกะเองก็ได้ ซาเลย ชอบ เป็นคล้ายๆน้ำโซดากลิ่นแอปเปิลน่ะผมชอบนะ โอเค นี่จานแรกมาแล้ว ดู ผมคิดถึงมากแต่ว่าถ้าที่ประเทศจีนเนี่ยครับเส้นมันจะยาวกว่านี้ผมจำได้เลยไปร้านไหนๆเนี่ยมันจะยาวกว่าเพราะที่อยู่ที่จอร์แดนผมก็กินอาหารจีนเหมือนกัน เส้นมันจะยาวมากแต่อันนี้คือเส้นสั้นเส้นแบบที่เขาตัดมาแล้วอะครับดูดิ แต่แบบนี้มันจะกินง่ายกว่า ว้าว มาอีกแล้วเจียวสึแล้วผมจะกินหมดไหมเนี่ยแล้วมีผักอีกนะเดี๋ยวดู Thanks ผมตอนที่ผมกินด้านนอกเนี่ยนะมันไม่มีพริกอย่างนี้เลย ผมก็งงนึกว่าที่อุยกูร์จะไม่มี เนี่ย อันนี้ก็เป็นคล้ายๆน้ำปลาของเขาอะครับ เป็นซอสเป็นคล้ายๆซอสถั่ว ถ้าเพื่อนๆดูนะ มันจะเป็นเส้นใช่ไหมมีเส้นมีแตงกวา มีไอ้พริกแดงเนี่ยพริกใหญ่สีแดงไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็มีเนื้อ ก็เป็นซอสของเขา อันนี้ก็มีก็เป็นพวกเครื่องปรุงอ่ะเช่นอันนี้เป็นหอมใหญ่แน่นอนมันก็ต้องผัดด้วยนะกลิ่นมันจะได้หอม ก็มีเป็นพวกเขาเรียกว่าผัดกวบุ้งหรือกาดนี่แหละดู พริก ไม่เผ็ดมากอร่อยผมชอบกว่าที่ประเทศจอร์แดนพริกนะ Thanks ดู เพิ่งมา แล้วก็เป็นพวกถั่วลันเตา แล้วผมจะกินหมดแค่ไหนเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าผมกินหมด ตอนที่ผมไปกลับจากจอร์แดนนะท้องของผมคือถูกกว้างมากที่ตุรกีกินแบบไหนผมต้องกิน2เท่า น่าจะเป็นถั่วลันเตามั้งไอเนี้ยผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ใช่เป็นถั่ว ด้านในอ่ะ โหแต่การผัดของเขาคือกรอบมากเลยนะดูดิมีกระเทียมกรอบอยู่ด้านนอกเป็นพริกแห้ง แบบ ได้ไหมนี่เหรอ ผมลองดูนะไส้ด้านในเป็นอะไร เลือกเนี่ย ดู อ๋อเป็นเนื้อด้านในเป็นเนื้อ อร่อย นี่ซอสถั่วของเขา อ๋อนี่ผมชอบมาก ดู จากที่ผักมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนไม่ชอบนะ แต่เขาทำให้มันเป็นขนมแบบเป็นแบบอร่อยมากอะ น่ากินมากไม่เอือนไม่ได้กินผักเลย ดูนะมีถั่วด้านใน เห็นปะเนี่ย เมนูนี้เนี่ยผมกินทุกวันเลยตั้งแต่ที่มา วันไหนที่มาที่ร้านเนี่ยผมต้องกินทุกวันเลย มีครั้งหนึ่งนะ ผมสั่งว่าขอชาแก้วหนึ่งใช่ไหม แล้วเขาก็เอามา แล้วพอกินผมกินได้สักพักหนึ่ง เขายกถังชาไปให้โต๊ะอื่นผมก็งงเอ้าชาผมสั่งทำไมคุณเอาถังชาของผมยกให้คนอื่น ไปไปมามาเขาอ๋อชานี่คือฟรี เป็นชาร้อนผมก็งงผมสั่งชาสำหรับคนหนึ่งทำไมเขาถึงให้กระติกใหญ่มาก ก็มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย แต่มาอ๋อเขาทำทีเดียวแล้วก็เขาก็จะเสิร์ฟ ชิ้นสุดท้ายคือ2จานนี้เวลากินหมดเขาก็จะเก็บเก็บเก็บทยอยเก็บเรื่อยๆนะแต่แตกต่างจากบ้านเราบ้านเราเนี่ยคือเขาจะไอ้นั้นทีเดียวเลยรอกินเสร็จแล้วเก็บทีเดียว เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมจะไม่ลืมเพราะอร่อยมากแต่ผมอิ่มมากไอ้นี่คือชิ้นสุดท้ายผมไม่ทิ้งเลยไม่ห่อกลับไม่อะไรด้วยชิ้นสุดท้ายผมกินหมดคิดดูดิว่าท้องผม บรรจุได้มากแค่ไหน โคตรหล่อคือเอาจริงๆนะเวลาเราใส่เสื้อหนาวอ่ะในช่วงหิมะฤดูหิมะใช่ป่ะแล้วเอามือใส่แล้วแบบ เนี่ยคือเราจะหล่อไปอีกระดับหนึ่งมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจากประสบการณ์ตัวเองนะตัวเองเนี่ยหล่ออยู่แล้วยิ่งใส่ยิ่งหล่อ โอ้ย อิ่มมาก No, I mean money. แบบพี่แป๊บนึงในค่าดัชในค่าดัช ผมบอกว่าเงินผมทำอย่างนี้เขาเอาน้ำตาลมาคันว่าชา ป้าชื่ออู ป้าชื่ออู 等一下啊。 Thank you. Teşekkür ederim. ป้าชื่อป้าเนี่ยภาษาจีนแปลว่า8นะชื่อแปลว่า10ส่วนอู่แปลว่า5เขาจะใช้ประมาณว่า8เลข10แล้วก็5นั่นก็คือ85ป้าชื่ออูอย่างนี้เลย ไป จะไปซื้ออเมริกาโน่หน่อย ผมซื้อช็อกโกแลตร้อนก่อนเดินทางกลับ เป็นไงบ้างทุกคนหน้าผมตอนนี้มืดหน่อยนะ เพราะว่าที่มันมืดมากเดี๋ยวผมมองว่าตรงนี้ก็น่าจะสว่างขึ้นกว่าเดิม โอเคผมจะบอกว่านี่แหละนะผมเดินทางกลับแล้วจำได้ป่ะที่ผมเดินทางมาเดินมาทางนี้ใช่ป่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็น ร้านอาหารห้างสรรพสินค้าขนาดย่อมที่ผมบอกอะเนี่ยผมจะเดินกลับทางนี้คือสิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยแหละครับคือบรรยากาศ คร่าวๆของ area ที่ผมอยู่นะแล้วก็ไอร้านอาหารจีนเนี่ยเป็นปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผมไปเกือบทุกวันเลยวันไหนที่ไม่ได้ออกจากเมืองจริงๆคือเอาง่ายมีโอกาสคือตัวเองไปตลอดเลยนะอาหารในเอเชียส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีนนะที่ผมศึกษาเรื่องอาหารเพราะผมศึกษาเรื่องเชฟเรื่องอะไรผมเรียนเรื่องอาหารเหมือนกันเอาไงตอนนี้วันเช้าวันนี้ผมยังเรียนเลยสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ อาหารบนโลกใบนี้ที่มันประเทศที่มันมีอิทธิพลต่ออาหารของโลกใบนี้มีอยู่5นะครับ1คือ ประเทศ จีนตุรกีอินเดียฝรั่งเศสและก็น่าจะอิตาลี ใช่น่าจะ4อย่างนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนั่นแหละแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยที่ผมจำได้เลยก็คือประเทศไทยเนี่ยได้รับอิทธิพลจากอาหารประเทศจีน มันไม่แปลกเลยที่ทำไมผมอยู่ที่นี้แล้วผมก็ต้อง ไปกินร้านอาหารประเทศจีน เพราะว่าผมคิดถึงมากๆ ร้อนกินช็อกโกแลตร้อน 15 ลีราหรือประมาณเกือบ60 บาท ดูดิ คลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะพอดีว่าเมื่อวานผมก็เหนื่อยจากการไปปีนเขาอ่ะก็คือไอ้คลิปที่ผมได้ลงก่อนหน้าเนี่ยนั่นแหละแล้วก็ผมก็วันนี้ก็มีการคุยงานมีการเคลียร์งานมีการประชุมอะไรต่างๆนานาก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ขอถ่ายคลิปที่อยู่ละแวกบ้านแล้วกันผมจะได้ไม่ต้องลุยไปปั่นจักรยานหรือไปที่ไหนไกลๆแล้วผมก็ได้ ถ่าย ไอ้ร้านอาหารที่มัน ตอนนี้ผมหัวผมมึนมากๆผมต้องกลับไปทำงานไปงีบหน่อยเดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับแล้วเจอกันใหม่บาย